สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sarah-Me เพราะเรามีสาระ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของอดีตเจ้าชาย Andrew กับ Fergie เนี่ยก็กลับมายึดหน้าข่าวอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างที่เราเคยบอกนะคะว่าหลังจากที่กระทรวงยุติธรรมเนี่ยเปิดเผยเอกสาร Epstein File เนี่ยกว่า สามจุดห้า ล้านฉบับ รวมทั้งวิดีโอกว่า สองพัน วิดีโอ แล้วก็ยังมีรูปถ่ายอีกกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น รูปเนี่ยเอกสารเหล่านี้มันจะต้องแบบมีการค้นพบมันจะมีข่าวที่มันตามมาอีกอย่างแน่นอน แล้วมันก็เป็นจริงตามนั้นนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาอัปเดตนะคะว่า เอ่อ เอกสารชุดใหม่ของ Epstein Files เนี่ยมันมีอะไรบ้างที่มันพูดถึง ตัวของ Andrew กับ Fergie ที่เรียกว่าสร้างความปวดหัวให้กับราชวงศ์อีกรอบหนึ่งนะคะ ปรากฏว่าในเอกสารที่เปิดเผยเนี่ยมันมีข้อความประโยคหนึ่งที่ Andrew เนี่ยมักจะพูดมักจะใช้นะคะ เป็นข้อความที่บอกว่า Missus Andrew กำลังจะมาถึงนะคะ มันเป็นคำพูดประมาณที่บอกให้เจ้าหน้าที่ของพระราชวังบักกิงแฮมเนี่ย เปิดทางให้แขกผู้หญิงของเขาเนี่ยสามารถเข้ามาที่บักกิงแฮมโดยไม่ต้องผ่านการตรวจตามปกตินะคะ ซึ่งเราก็ต้องบอกว่า ไอ้ประโยคคำว่า Missus Windsor หรือคุณนายวินเซอร์เนี่ยมันก็สร้างความสงสัยเพราะมันฟังดูมันมีนัยยะยังไงไม่รู้นะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยเขาก็คิดเหมือนกันนะคะ แล้วก็ว่ากันว่า เรื่องนี้มันทำให้เจ้าหน้าที่ของทาง พระราชวังบักกิงแฮมเนี่ย อึดอัดใจมากเลย คือ อย่างที่เรารู้นะว่าบักกิงแฮมเนี่ยมันไม่ใช่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตอะหน้าที่ของเขาก็คือเขาต้องตรวจสอบนะคะ แต่ว่าด้วยสถานะของอดีตเจ้าชาย Andrew ณเวลานั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นอะไรที่เขาไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้นะคะ นอกจากนี้มันยังมีเอกสารที่เปิดเผยให้เห็นว่า ตัว Andrew เนี่ยเคยแบบเสนอว่าจะต้อนรับแขกผู้หญิงเหล่านี้ที่พระราชวังบักกิงแฮมเนี่ยในขณะที่ควีนอลิซาเบธเนี่ยไม่อยู่นะคะ ย้ายไปพำนักอยู่ที่บอลมอรัลเนี่ย ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าถึงจุดนี้มันยังเป็นข้อสงสัย มันยังไม่ได้เป็น ข้อกล่าวหาที่มีหลักฐานทางศาลนะคะ นอกจากนั้นมันยังมีเอกสารนะคะ ซึ่ง เหมือนกับเป็นสิ่งที่เปิดเผยให้เห็นว่าอดีตเจ้าชาย Andrew เนี่ย อาจจะ มีการเรียกว่าส่ง ข้อมูลการค้าของทางอังกฤษเนี่ยให้กับตัวเอปสตีนนะคะ หรือมีเอกสารที่บ่งว่าเจ้าหน้าที่ที่เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวของอดีตเจ้าชาย Andrew ณเวลานั้นเนี่ยมีการให้คำแนะนำ ในการยื่นขอวีซ่าของเอปสตีนนะคะ เนื่องจากว่าในช่วงนั้นเป็นช่วงที่เขาเนี่ยเพิ่งพ้นจาก โทษที่เขาถูกกล่าวหาในเรื่องของการค้าประเวณีเด็กนะคะแล้วก็ยังมีเอกสารที่บ่งชี้ในลักษณะที่ว่าตัวอดีตเจ้าชาย Andrew ซึ่งณเวลานั้นเนี่ยยังมีสถานะเป็นเจ้าชายอยู่เนี่ยได้ใช้สถานะของพระองค์เนี่ยไปรับรองเอปสตีนนะคะในการไปเยือนต่างประเทศในบางครั้งนะคะซึ่งเราต้องบอกว่าทั้งหมดเนี่ยยังถือว่าเป็นข้อกล่าวหานะคะเพราะมันเป็นสิ่งที่ปรากฏในอีเมลอ่ะมันยังไม่ได้มีการพิสูจน์อะไรทั้งนั้นแต่อย่างน้อยเนี่ยไอ้ปรากฏคำว่า Missus Andrew เนี่ยมันก็เรียกว่าสะเทือนไปทั้งราชวงศ์อังกฤษนะคะด้วยนัยยะความหมายของประโยคนั้น ต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากที่คำกล่าวหาล็อตใหม่ออกมาเนี่ยเรียกว่ามันรุนแรงชนิดที่เรียกว่าเราจะเห็นการขยับตัวของเหล่าราชวงศ์บางคนซึ่งก่อนหน้านี้มันไม่เคยเกิดขึ้นอย่างเช่นเมื่อตอนช่วงสัปดาห์ก่อนเนี่ยน้องชายของอดีตเจ้าชาย Andrew นะคะก็คือตัวเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็พูดทำนองว่าเขาเนี่ยเห็นใจแล้วก็ให้กำลังใจกับคนที่เป็นเหยื่อจากเรื่องของเอปสตีนนะคะแล้วล่าสุดก็ปรากฏว่าตัวเจ้าชายวิลเลียมกับเจ้าหญิงแคทเธอรีนเนี่ยก็ออกแถลงการณ์นะคะแสดงความเห็นใจกับเหยื่อของเอปสตีนแล้วล่าสุดของล่าสุดเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นเลยนะคะว่าเวลาที่ King Charles เนี่ยไปปฏิบัติภารกิจเนี่ยจะมีคนเนี่ยตะโกนถามเรื่องของตัวเจ้าชาย Andrew นะคะว่าราชวงศ์อังกฤษเนี่ยจะทำยังไงแล้วหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยตัว King Charles ก็มีให้สัมภาษณ์แล้วก็พูดชัดเจนนะคะว่าทางราชวงศ์อังกฤษเนี่ยพร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับตำรวจเนี่ยที่จะเข้ามาสืบสวนเรื่องนี้คราวนี้เราข้ามมาฝั่งของ Fergie บ้างนะคะคำถามที่คนถามทั้งโซเชียลก็คือเงินของเธอเนี่ยมันหายไปไหนกันหมดเพราะว่าเราต้องยอมรับว่านะคะในช่วงหลายสิบปีมาเนี้ยเธอเนี่ยทำเงินได้จำนวนมหาศาลนะคะถึงแม้ว่าโดยทางการเนี่ยเธอจะไม่ได้เป็น Duchess of York นะคะแต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็ยังเรียกเธอด้วยสถานะอันนั้นเรียกว่าเป็นการให้เกียรติเธอนะคะเธอเนี่ยสามารถทำเงินได้หลายสิบล้านดอลลาร์จากการที่เขียนหนังสือเรื่องเล่าต่างๆหรือหนังสือนิทานเด็กหรือว่าการที่เธอไปเป็น brand ambassador ให้สินค้าผลิตภัณฑ์อย่างเช่น Weight Watcher หรือรายการอื่นๆหรือว่าการที่เธอเนี่ยไปปรากฏตัวในรายการทีวีนะคะไปเปิดงานไปกล่าวสุนทรพจน์ต่างๆเนี่ยมันทำเงินจำนวนมหาศาลคนก็เลยสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าจากอีเมลก่อนหน้านั้นที่มันแสดงให้เห็นว่าเธอเนี่ยร้อนเงินถึงขนาดที่ว่าขอให้ เอฟ ซี เนี่ยช่วยส่งเงินมาให้เธอด่วนเนี่ย สองหมื่น เหรียญเท่านั้นเองนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเธอเขียนว่ามันเป็นค่าเช่า ซึ่งหลายๆคนก็สงสัยว่าค่าเช่าอะไร เพราะว่าเธออยู่บ้านเดียวกับ Andrew นะคะ ซึ่งก็มีหลายคนออกมาให้ข้อมูลว่าค่าเช่าที่ว่านี้น่าจะเป็นค่าเช่าออฟฟิศของเธอนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยเรียกว่าเธอเปิดบริษัทของตัวเธอเองด้วย คราวนี้เนี่ย เราต้องย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยที่เธอเนี่ยเพิ่งจะหย่า ถ้าจำได้ที่เราเนี่ยมีเล่าเอาไว้ในไอ้คลิป Fergie แม่สาวผมแดงนั่นแหละค่ะ ว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ใช้เงินเกินตัวตลอดเวลา แล้วเธอก็มีปัญหาหนี้สิน ตอนที่เธอหย่ากับอดีตเจ้าชาย Andrew ตอนนั้นน่ะ เธอเนี่ยมีหนี้สูงถึง สี่ ล้านปอนด์นะคะ ที่เราเล่าให้ฟังว่าตัว Queen Elizabeth เนี่ยก็มีให้เงิน ห้าแสน กว่าปอนด์ช่วยเหลือในเรื่องของบ้านของเธอ แล้วก็ให้เงินสดอีก สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ แต่พระองค์ก็พูดชัดเจนว่าหนี้สิน สี่ ล้านของเธอที่เธอสร้างขึ้นมาเนี่ย เธอจะต้องไปจัดการด้วยตัวเธอเอง แล้วพอหลังจากหย่าเนี่ย ทั้งๆที่มีหนี้สินจำนวนมากขนาดนั้นเนี่ย การใช้ชีวิตของเธอเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนไปเลยนะคะ เรียกว่าเธอเนี่ยมีพนักงาน มีเจ้าหน้าที่ในบ้านที่ดูแลเธอเนี่ยเป็นจำนวนเนี่ย สิบกว่าคนนะคะ คือบางคนบอกว่า ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คนนะคะ ไม่ว่าเธอจะมีบัตเลอร์ส่วนตัว ไม่ว่าจะมี เอ่อ เจ้าหน้าที่ที่แบบทำอาหาร แต่งตัว พี อาร์ แล้วก็ที่ปรึกษาส่วนตัวเนี่ย คือเธอใช้เงินแต่ละปีเนี่ยสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายของ เอ่อ บุคคลเหล่านี้เป็นจำนวนเงินเนี่ยหลายหมื่นปอนด์ต่อปี ทั้งๆที่รายได้ของเธอเนี่ยมันเรียกว่ามันไม่ balance กัน รวมทั้งหนี้เก่าที่เธอยังมีอยู่ด้วยนะคะ จนกระทั่งในช่วงที่ Queen Mum เนี่ยสิ้นพระชนม์ พอ Queen Mum สิ้นพระชนม์ ซึ่งพระองค์เนี่ยเดิมอยู่ที่ Royal Lodge พอพระองค์สิ้นพระชนม์เนี่ย ตัวของอดีตเจ้าชาย Andrew เนี่ยย้ายเข้าไปอยู่นะคะ แล้วพอในช่วงปี สองพันสี่ เนี่ยเธอก็ย้ายเข้าไปอยู่กับอดีตเจ้าชาย Andrew ด้วย ซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยก็ทำให้คนบอกว่าอ้าว ถ้าตอนนั้นเนี่ยเธอเข้าไปอยู่แล้วเนี่ยแสดงว่าค่าจ้างพนักงานประจำบ้านหรือค่าเช่าเธอก็ การดูแลบ้านเนี่ยเธอก็ไม่ต้องจ่ายแล้ว ส่วนหนึ่งมันก็ใช่นะคะ เพราะว่าการที่เธอย้ายเข้าไปอยู่กับตัวอดีตเจ้าชาย Andrew เนี่ย มันก็มีค่าใช้จ่ายส่วนนั้น ซึ่ง Andrew เนี่ยดูแล แต่มันก็ยังมีค่าใช้จ่ายส่วนตัวของเธอที่เธอต้องรับผิดชอบเองนะคะ ไม่ว่าการที่เธอจะต้องมีผู้ช่วยส่วนตัวมีทีม พี อาร์ นะคะ อันนี้เป็นส่วนที่เธอต้องรับผิดชอบเอง เพราะว่าเธอเนี่ยมีการเปิดบริษัท แต่ในเอกสารเนี่ย มันเปิดเผยนะคะ ในอีเมลการติดต่อระหว่างเธอกับ เอปสตีน เนี่ย มันทำให้เห็นได้ว่า ตัวของเธอเนี่ยมีปัญหานะคะ เกี่ยวกับ การบริหารบริษัทของเธอเนี่ย ซึ่งเรียกว่า ขาดทุนอย่างหนักจนกระทั่งต้องปิดตัวลงนะคะ แล้วก็เล่ากันว่า ในเอกสารที่มีการสื่อสารกับ เอปสตีน เหมือนกับเธอเนี่ยขอคำแนะนำจาก เอปสตีน นะคะว่าเธอควรจะทำยังไงดีกับในกรณีที่บริษัทของเธอเนี่ยมีหนี้สินจำนวนมหาศาล แล้ว ในอีเมลเนี่ยมันมีข้อบ่งชี้ว่าตัว เอปสตีน เนี่ยมีความสนใจที่จะเข้ามาซื้อหุ้นหรือเข้ามาถือหุ้นใน บริษัทของเธอนะคะ นอกจากนี้มันยังมีอีเมลเนี่ย ที่ปรากฏข้อความจากที่ปรึกษาทางการเงินของเธอนะคะ ซึ่ง แบบบ่นทำนองที่ว่าเขาปวดหัวมากเลยกับเรื่องการใช้เงินของ Fergie นะคะ ขณะที่เขาใช้คำว่าเธอเนี่ยขาดวินัยการใช้เงินอย่างรุนแรงนะคะ ถึงกับมีการเสนอว่า ทุกครั้งที่มีการเนี่ยเบิกจ่ายเงินจำนวนเกินกว่า หนึ่งพัน เหรียญเนี่ย ควรจะต้องมีการได้รับความเห็นชอบก่อนการเบิกจ่ายอันนั้นนะคะ เรียกว่ามันรุนแรงขนาดนั้นเลยอะ และหลังจากที่ Epstein File เนี่ยมันเริ่มเปิดเผยออกมานะคะ ตั้งแต่เมื่อตอน ต้นเดือนที่แล้วเนี่ย ปรากฏว่า ดีลทุกอย่างเนี่ยที่เธอก่อนหน้านี้เนี่ยมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นดีลการเขียนหนังสือนะคะ คนที่สนับสนุนเธอเนี่ยทุกคนก็เรียกว่าถอยหมดนะคะ องค์กรการกุศลเธอเนี่ยก็ล่าสุดเพิ่งปิดนะคะ แล้วก็รายการทีวีเนี่ยที่เธอเนี่ยมักจะไปปรากฏตัวไปพูดคุยเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นการเซ็นสัญญานะคะ แต่เรียกว่าทุกครั้งที่เธอเข้าไปเนี่ยเธอก็ได้รับค่าตอบแทนจำนวนมากเนี่ยรายการพวกนั้นก็เรียกว่าต้องแคนเซิลหมดนะคะ เพราะว่าไม่สามารถจะเสี่ยงกับชื่อเสียงของเธอได้นะคะ แล้วพอหลังจากนี้พอ Andrew เนี่ยเรียกว่า ต้องถูกบีบให้ย้ายไปอยู่ที่ซานดริงแฮมเนี่ย คนก็เริ่มสงสัยว่าแล้วต่อจากนี้เธอ จะทำยังไงกับชีวิตของเธอต่อไป เพราะว่าล่าสุดเนี่ยที่เราเคยบอกว่าเธอเนี่ยออกจากอังกฤษไปแล้วนะคะ เรียกว่า หนีเผือกร้อนเรื่องนี้ ล่าสุดเนี่ยก็เชื่อว่าเธออยู่ที่ ยู เอ อี นะคะ หรือเอ่ออาหรับอิมิเรตส์เนี่ย กับลูกสาวของเธอก็คือเจ้าหญิงยูจินี่นะคะ เรียกว่าเธอเนี่ย ไปตั้งตัวที่นั่นว่าเธอจะทำยังไงต่อไป ล่าสุดนะคะมีข่าวว่า ช่วงที่เธออยู่ที่ ยู เอ อี ตอนนี้เธอกำลังมองหาทีม พี อาร์ ใหม่ ที่จะมาช่วยกู้ภาพลักษณ์ของเธอที่เรียกว่าเสียหายไปแล้วเนี่ย เพราะว่ามีแหล่งข่าวจากเพื่อนของเธอนะคะ พูดบอกว่าตัว Fergie เนี่ยพูดเองว่าเธอเนี่ยต้องกลับมาอังกฤษ เพราะว่าเธอเนี่ยต้องกลับมาหาเงิน ซึ่งบอกว่าเป็นประโยคที่มันทำให้ ทั้งราชวงศ์อังกฤษเนี่ยขนหัวลุก แต่ปัญหามันคือเราไม่รู้ว่าจะมีทีม พี อาร์ ไหนเนี่ยกล้าเสี่ยงหรือเปล่านะคะ เพราะว่า เออ มีข่าวก่อนหน้านี้ว่าตัว Fergie เนี่ย เธอเนี่ยติดค้างค่าจ้าง กับทีมงาน พี อาร์ เก่าของเธอ นะคะจำนวนมากถึงแม้ว่าในช่วงหลังเนี่ยเรียกว่ามีการไกล่เกลี่ยกันแล้วก็ตามแต่ว่าด้วยชื่อเสียงอันเนี้ยมันก็เป็นความเสี่ยงนะคะว่าจะมีทีม พี อาร์ ไหนเนี่ยกล้าเสี่ยงตายหรือเปล่า ต้องบอกว่าในช่วงปี แปดสิบ เนี่ยภาพลักษณ์แล้วก็เรื่องเล่าของคู่นี้นะคะ Andrew กับ Fergie เนี่ยมันเป็นเรื่องเล่าของ คู่ชีวิตคู่รักที่สดใสร่าเริงแล้วก็เป็นกันเองแต่พอมาถึงวันนี้เรื่องเล่าเนี่ยมันเปลี่ยนไปหมดทุกอย่างแล้วแล้วเราก็ไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นหน้าสุดท้ายของเรื่องเล่าของสองคนนี้หรือเปล่า ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ